วันนี้ทีมงาน 4T มาพบกันอีกครั้งนะครับ เดินทางมาถึงภาคอีสานนะครับ เขตแดนอีสานบ้านเฮาความมหัศจรรย์วันนี้ที่ผมพาท่านผู้ชมมาก็คือ ผู้ประสบความสำเร็จจากการใช้นะครับ เกษตรกรผู้ปลูกหอมมะลิ จะเป็นใครที่ไหนต้องฟังจากปากของพี่เกษตรกรท่านนี้เองนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับ ผมชื่อวีรพล เรืองมณี ชื่อเล่นชื่อดุยนะครับ อยู่ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์
ปกติในอดีตเนี่ย 12 ไร่ของพี่แปลงเนี่ยหอมมะลิได้เยอะไหม
ก็มี5 เกวียน6 เกวียนอยู่แค่นี้แหละ
แล้วเมื่อก่อนเห็นบอกว่าใช้ยาฆ่าแมลงเยอะไหม
เยอะเยอะ
ยาฆ่าแมลง
มันเลยยาฆ่าแมลงฆ่า อะไรนะ พวกเชื้อรา
เชื้ อราโอ้ก็ยังใช้ก็วิถี
ปุ๋ย ก็ปุ๋ยใช้เยอะเคยมีนี่โอ้โหอยู่
ปุ๋ยเคมีใช้เท่าไหร่กี่ลูกพี่
12 ลูกอ่ะ
หว่านกี่ครั้งพี่
2 ครั้ง
ก็เท่ากับว่าครั้งละ6 ลูก
ใช่
พี่รู้มาจากใครตัวโฟทีเนี่ย
โอ้รู้มาจาก พี่ชายอยู่ภาคกลาง
ตอนนั้นพี่ปลูกข้าวหรือยัง
ปลูกแล้วปลูกได้2 เดือนแล้ว
ข้าวโตแล้วนะครับ2 เดือน
ข้าวโตแล้วประมาณ50 เซนนู่นแหละ
12 ไร่พี่ใช้เยอะไหม
ไม่ถึงซองหรอก
ประมาณไม่เกินครึ่งซอง
ประมาณครึ่งซอง
หลังจากฉีดแล้วเป็นไงบ้างพี่
มันต้นมันจะขึ้นสูงกว่าเพื่อน นาข้างๆกันนี่ ของเรามันจะสูงใบตั้งสวย
ใบตั้งสวย เขียว
ใช่รากมันจะยาวจะเยอะ
กว่าเดิมเยอะไหม
เยอะเยอะผมดูนาข้างๆกับนาผมแล้วก็ดึงมาดูข้าง มันดูมันแปลกไปเยอะเลยนะ
คือไม่เหมือนจากที่เราเมื่อก่อนนี่เลย
ใช้โฟทีในรากยาวรากใหญ่ยาว
แล้วคนอื่นเขาไม่สงสัยเหรอ
เขาก็ว่าเอายาอะไรมาฉีดบอกก็โฟทีเฮ้ยโฟทีอะไรวะ พอฉีดไปประมาณ20 วันโอ้โหข้าวขึ้น แบบ
คันนี้วิ่งจูดเลย
นั่นแหละเรา
สูงเลย
มันสูงเราจะไปฉีดอีกก็ฉีดไม่ได้แหละมันข้าวมันสูง
ข้าวสูงแล้วก็ไม่ฉีดแล้วปุ๋ยรอบสองอะ
ใช่ ไม่ใช้เลยปุ๋ย
ไม่หวานเลยก็คือหวานรอบเดียวจบเลยรอบสองก็เลยประหยัดปุ๋ยไป
ใช่ โอ้ประหยัดปุ๋ยไปนั่นแหละไป6
6 ลูก
ลูก7 ลูกกว่านะ
ประหยัดไป7 ลูก
7 ลูก
แล้วแมลงเข้าไหม
ไม่มีแมลง
จากอดีตเคยใช้ยาฆ่าแมลง
ใช่
พอใช้ 4T นี้ไม่ใช้เลยเหรอ
ไม่ใช่เลยสารเคมีไม่เอาเลยใช้ปุ๋ยแค่นิดเดียวแค่นั้นแหละทิ้ง
เอาแล้วที่ ผ่านมาฝนมันตกมันก็ต้องมีเชื้อราเข้าดิพี่
ไม่มี ปีนี้ไม่มีแต่หน้าข้างๆเขามีนะ
เอา
แต่ถ้าฉีดโฟทีไปแล้วไม่มี
เห็นไหมครับ ลดปุ๋ยตามวิธีการของเรา ข้าวสวยแข็งแรงสมบูรณ์ ยาฆ่าแมลงก็ไม่ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อราก็ไม่ต้องใช้ก็ประหยัดเงินไปอีกเนาะไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลงเขา
ใช่ใช่ ใช่ครับ
รากยาวต้นเขียวใบตั้ง
ใช่
โตเร็ว
ใช่
เมล็ดเต่งสมบูรณ์แทบไม่เจอเมล็ดลีบเลยเจอก็เปอร์เซ็นต์นิดๆหน่อยนะครับติดไปเนื้อเล็กๆน้อยไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ เกี่ยวได้เท่าไหร่
ได้9 เกวียนกว่านะ
จาก 5 เกวียน 6 เกวียน เป็น 9 เกวียนเกือบ 10 เกวียนนะครับ ผลผลิตเพิ่มขึ้นเกือบ 100% วันนี้พี่ดุยประทับใจอย่างไรบ้างกับ 4T
4T ตัวนี้นะมันดี ที่ผมเอามาใช้นะมันดี ประหยัดปุ๋ยด้วย ข้าวต้นใหญ่ข้าวไม่ล้มรวงใหญ่เม็ดใสดี น้ำหนักดีด้วย อยากให้พี่น้องลองดู มันดีจริงๆ
ฉีด 2 ครั้งยังได้เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว ถ้าฉีดครบเนี่ยพี่ว่ามันน่าจะเพิ่มมากกว่านี้ไหม
น่าจะเพิ่ม
แน่นอนเลยนะ
แน่นอนนะ
โอ้วันนี้ทีมงาน 4T ขออนุญาตลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ